คนดูเองก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะ เห็นใจทีมไทย เพราะว่าไปเล่น ทีมมาเลเซียซึ่งก็ถือเป็นคู่ปรับสำคัญในเรื่องของวงการ Takraw กับทีมชาติไทยเราอยู่แล้ว โรเซโจเซอร์ครับอนุวัฒน์เปิดแล้วต้องเล่นเองแล้วคราวนี้ยกเองเล่นเองแล้วก็เตะลูกนี้ได้แต้มครับ
ชัดเจนครับลูกนี้ชัดเจน เดี๋ยวต้องดูคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ไม่แน่ใจว่าคะแนนก่อนหน้านี้เป็นของ Indonesia หรือเปล่าถึงมีเสียงประท้วงจาก ผู้ชมชาวมาเลเซียนะครับ แต่คะแนนของไทยเนี่ยลูกนี้ขยับเป็น6แต้มแน่ๆนะครับ
ครับ Indonesia ยัง ต้องส่งลูกต่อนะครับ ผู้ตัดสินจากมาเลเซียครับอาจจะสับสนไปเองครับ6-4ครับ6-5นะครับทีมไทยเรานำ Indonesia อยู่ครับ เสิร์ฟเสียครับ เหยียบเส้นด้วยครับเหยียบเส้นเสิร์ฟด้วยครับกรรมการขานแต่แรกแล้ว
คะแนนนี่ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเป็นคะแนนของที่ฝ่ายจัดการแข่งขันก็ขึ้นมาให้เรานะครับ เดี๋ยวมีลดแต้มด้วยนะเมื่อสักครู่นี้เป็น 5-4 กลับไปเป็น 6-4 นะครับ 4-7 ครับผู้ตัดสินในสนามขาน 4-7 นะครับแต้มของไทยตอนนี้อยู่ที่7แต้มครับคะแนนขึ้นมาผิดแล้วครับกราฟิก
ครับอนุวัฒน์เปิดพอไหวครับอนุวัฒน์ ตามมายกเอาไว้ได้แล้วก็ขึ้นฟาดตรงนี้เรียบร้อยครับ
หนีเป็น 8-4 ครับ
ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับตอนนี้อนุวัฒน์ชัยชนะ แน่ครับนัก Takraw ของ Indonesia เองก็ พยายามเข้าไปประท้วงครับ จังหวะขึ้นฟาดหน้าตาข่ายของอนุวัฒน์ชัยชนะนั้นถือว่าทำได้ค่อนข้าง ยอดเยี่ยมครับดูครับขึ้นได้สูงแล้วก็แตะได้คล่อมบล็อกของ Indonesia ออกไปครับ ก็ ขอเวลานอกเลยครับทาง Indonesia แต่ละเซตนั้นก็มีสิทธิ์ขอได้1ครั้งครับครั้งละ1นาที ก็เนี่ยครับผู้ตัดสินนั้น สับสนกันไปเองนะครับ อาจารย์กมลตันกิมหงนะครับซึ่งก็คุมทีมชาติไทยประสบความสำเร็จมาต่อเนื่องยาวนานนะครับ ล่าสุดนั้นก็ได้แชมป์ทั้งที่ ซีเกมนะครับ ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วก็เอเชียนเกมที่กวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน
แต้มที่ scoreboard อยู่ที่7-4นะครับ กองเชียร์เนี่ยส่งเสียงให้กำลังใจ Indonesia แน่นอนนะครับ
<laughs>
คะแนนไม่ขยับเพราะว่ามีจังหวะหยุด กันบ่อยแบบนี้ครับ
นี่ดูจังหวะการขึ้นทำหน้าตาข่ายของอนุวัฒน์ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งครับโดดได้สูงครับ แล้วเตะลูกได้เหนือบล็อกด้วยครับ8-4ครับ ทีมไทยนำ อนุวัฒน์โยน เกรียงไกรเสิร์ฟดีครับประเสริฐโย รับตรงนี้เปิดหน้าเท้ามากไปนิดครับปลิ้นออกหลังไปเลย
แต้มขึ้น 8-4 แต่กรรมการขาน 9-4 นะครับกรรมการในสนามนี่ขาน 9-4
แต้ม น่าจะสับสนนะครับ เมื่อสักครู่นั้น 8-4 ตอนนี้นะ
น่าจะเป็น 9-4 ครับ
9-4 ครับ เกรียงไกรเสิร์ฟทีครับจี้จุดเดิมแต่คราวนี้ล้นไปนิดหนึ่ง
นิดเดียวครับล้นไปนิดเดียว
เป็น5-9นะครับคราวนี้แต้มนี้ถูกต้องนะครับ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของไทยครับ ผลัดกันเสิร์ฟฝั่งละ3คะแนนครับ เกรียงไกร เสิร์ฟคะแนนนี้พลิกตาข่ายลงไปสวยครับ
เยี่ยมมากครับ
เป็นตัวเสิร์ฟที่อาจจะมีท่าเสิร์ฟแปลกไปจากคนอื่นครับแต่ว่าก็หลากหลายแล้วก็มีความแน่นอนสูงครับ
คือเสิร์ฟด้วยข้างเท้าก็จริงแต่ว่าหนักหน่วงนะครับยืนเนี่ย บิดเอวบิดสะโพกมาเกือบจะ 180 องศาใช่ครับ
ใส่ไปเต็มๆครับ Indonesia จะเป็นฝ่ายได้ส่งลูก5-10เสิร์ฟตรงนี้ออกครับ ไทยนำ11-5 บิดมากไปหน่อยครับ เสิร์ฟพยายามที่จะ จี้ไปทางอนุวัฒน์ชัยชนะ ปราเซโยเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับยังเป็นเกมเสิร์ฟของ Indonesia ครั้งที่2ในช่วงนี้ครับเกรียงไกรเปิดดี ภัทรพงศ์ยกมาให้อนุวัฒน์ขึ้นฟาดโดนตัวของฮาร์ดี้ออกครับ
ออกมาจากเท้าของพระพงษ์ยุพดีนี่ ทางด้านของอนุวัฒน์ชัยชนะรู้เลยนะครับตำแหน่งไหนนัดกันมาซ้อมกันมา นี่ครับเป็นลูกที่ซ้อมมานับร้อยนับพันครั้งนะครับ
Indonesia จะได้ส่งลูกครั้งสุดท้ายครับในช่วงนี้ อนุวัฒน์เปิดด้วยหลังเท้าเยี่ยมมากครับแล้วโอ้โหภัทรพงศ์ ยกไปให้นี่มา หนีบล็อกแล้วทำให้บล็อกเขาตามมาลำบากครับ อนุวัฒน์เองก็ขึ้นได้สูงด้วยดูนะครับ ขึ้นได้สูงจริงแล้วจังหวะขึ้นเตะนี่เต็มหลังเท้าดีเหลือเกินครับ เอาตัวสอดใต้ลูกได้ดีมากครับ
ยังไม่พลาดนะครับการขึ้นฟาดของอนุวัฒน์เป็นคะแนนทุกครั้งให้กับทีมไทยครับ
กลับมาเป็นไทยได้ส่งลูกครับ เปิดหยอดครับ เปิดด้วยหลังเท้าดีครับฮาร์ดี้ แล้วพีซาครับหยอดมานี่ไกลๆเปิดได้แล้วยกไปให้หยอดคืนกลับไปบ้างครับอนุวัฒน์ชัยชนะแต่แน่นอนกว่าครับ
มีทั้งบูทั้งบุญเลยครับ หนักๆมาสักสองแล้วก็เตือนหยอดไปสักทีหนึ่งครับ เนี่ยครับคู่ต่อสู้บางครั้งเดาใจไม่ถูกเดาทางไม่ถูกนี่คือความ ฉลาดคือไหวพริบของ อนุวัฒน์ชัยชนะนะครับ
Set point ครับ 14-5 เกรียงไกรเสิร์ฟ จะยัดใส่แรงๆไปที่รีซาวครับ
เห็นนำอยู่เยอะครับ
ครับ
จะอัดจี้ตัวสักลูกหนึ่ง
นำห่างถึง8คะแนนก็ ขอโชว์สักทีฮะ ยังเป็น set point ของทีมชาติไทยครับ 14-6 เกรียงไกร เล็งมุมไปแล้วครับจี้มาที่เก่าไม่ได้ครับ 7-14 Indonesia กลับเป็นฝ่ายได้ส่งลูก คืออย่างว่าเรานำค่อนข้างเยอะก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเล่นได้เล่นลูกเสี่ยงๆได้ว่างั้นแล้วกันครับ ในขณะที่ของ Indonesia นั้นก็ต้องละเอียดนิดหนึ่ง ประเซตโยเสิร์ฟไปเกรียงไกรเปิดไม่ถึงก็ดีครับภัทรพงศ์ยังยกมาได้จะล้นนะครับ แล้วผู้ตัดสิน ขานดูเหมือนจะให้เป็นทีมไทยครับได้แต้ม 15-7 ครับทีมไทยเอาชนะไปได้ครับ
พักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามในเซตที่2กันครับ